อีกหนึ่งชุมชนที่รวมตัวกันด้วยความเหนียวแน่นของพี่น้องทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิม ในพื้นที่บ้านแหลมโฮมสเตย์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่เป็นชุมชนที่เรียกว่าเป็นลูกน้ำเค็มโดยแท้จริงนะคะ และที่สำคัญมีการรวมตัวกันเพื่อทำธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างเป็นกลุ่มแล้วก็มีความเข้มแข็งมนต์เสน่ห์ของบ้านแหลมโฮมสเตย์ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เมื่อทุกคนเดินทางมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อีกหนึ่งสถานที่ที่ทุกคนห้ามพลาด คือบ้านแหลม ชุมชนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช คนในชุมชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม อาชีพหลักของชาวชุมชน คืออาชีพประมงขนาดเล็ก เมื่อมาเยือนที่นี่ ทุกคนก็จะเห็นภาพเรือประมงขนาดเล็กจอดอยู่ตามริมฝั่ง บรรยากาศชายทะเลที่สวยงาม นั่งเรือชมธรรมชาติของป่าโกงกางที่มีความอุดมสมบูรณ์ บังทักษิณผู้ริเริ่มก่อตั้ง กลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านแหลมโฮมสเตย์เล่าให้ฟังว่า เดิมทีชุมชนแห่งนี้ไม่ได้เป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอก ผู้คนประกอบอาชีพการประมงส่วนใหญ่ พอถึงช่วงหน้าฤดูฝนก็จะขาดรายได้ ตนจึงชักชวนเพื่อนที่รู้จักมาร่วมกันทำธุรกิจการท่องเที่ยว จากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนำมารวมกันเพื่อเป็นกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยว
ที่มาที่ไปของกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านแหลมโฮมสเตย์นะครับจริงๆแล้วที่มาที่ไปก็มันเกิดจากการที่พวกเราอยากจะมีรายได้เพิ่มจากงานที่มีอยู่แล้ว แต่โจทย์มันคือทำยังไงเรามีรายได้เพิ่มแต่เราต้องอยู่ที่บ้าน เราได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับญาติพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านด้วยในชุมชนเราด้วย ทีนี้พวกเราก็เลยมาร่วมคิดกันว่าเราจะทำยังไงให้มันเราจะเอาสิ่งในชุมชนเราสามารถเอามาเป็นโปรแกรม แล้วก็สามารถเอามาขายให้นักท่องเที่ยวได้ แต่ท่องเที่ยวชุมชนของพวกเราก็คือเป้าหมายของพวกเราคือทำยังไงเอาตังของคนข้างนอกมาแบ่งกับคนในชุมชน
สำหรับกิจกรรมการท่องเที่ยวของบ้านแหลมโฮมสเตย์มีกิจกรรมให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือชมธรรมชาติ ชมวิถีชีวิตการทำประมงของชาวบ้าน บำรุงผิวด้วยสปาโคลน อีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว หรือจะเป็นการเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่มีให้นักท่องเที่ยวได้เลือก แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดจากชุมชนแห่งนี้ คือการห่วงแหนธรรมชาติภายในชุมชน ที่ทุกคนต้องช่วยกันดูแลเป็นอย่างดี
เราขายกิจกรรมวิถีธรรมชาติ วิถีชุมชน วิถีวัฒนธรรม ยกตัวอย่างนะครับ นักท่องเที่ยวมาที่นี่คุณก็ได้ไปเที่ยวในทะเลตอนเช้านะครับ สายๆขึ้นมาคุณนั่งรถซาเล้งไปเที่ยวดูวิถีชุมชน ไปดูปราชญ์ภูมิปัญญาต่างๆ ไปดูกลุ่มอาชีพต่างๆ ซึ่งมันมีอยู่แล้ว เราไม่ได้พาแต่มาเที่ยววิถีมุสลิมอย่างเดียว เรายังไปดู โบราณสถานต่างๆ ซึ่งมีอยู่ในจังหวัดนคร ซึ่งเป็นสถานที่ใกล้เคียงกับหมู่บ้านเรานะครับ ท่องเที่ยวชุมชนมันเป็นพวกเราเป็นพหุวัฒนธรรมนะ เราไม่ได้ กักอยู่แต่ว่าใช้วิถีมุสลิมอย่างเดียว แล้ววิถีพุทธเราก็เอามาใช้มาผสมผสานนะครับ
วิถีชีวิตพหุวัฒนธรรมของคนในชุมชนบ้านแหลม เป็นอีกมนต์เสน่ห์ที่ทุกคนอยากมาเยือน ด้วยความเข้มแข็งของคนในชุมชนทำให้ชุมชนบ้านแหลม มีความเข้มแข็ง สามารถต่อยอดการท่องเที่ยว ควบคู่กับการทำอาชีพหลักประมงพื้นบ้านได้อย่างสมบูรณ์ ผู้คนในชุมชนแห่งนี้มีทั้งไทยพุทธ ไทยมุสลิม การดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย เป็นกันเอง และอยู่อย่างพอเพียง เป็นวิถีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษสู่คนรุ่นหลัง ซึ่งถือได้ว่าเป็นรูปแบบการดำเนินชีวิตที่หาดูได้ยากในปัจจุบันนี้ และพร้อมที่จะให้ทุกคนได้มาเห็น มาสัมผัสมนต์เสน่ห์ตรงนี้ ชุมชนบ้านแหลมโฮมสเตย์ พร้อมต้อนรับทุกคนที่จะมาเยือน ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช